คำพูดของคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย มีความสำคัญมีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของลูกน้องอย่างมากเลยนะ เวลาที่หัวหน้าจะพูดคำใดออกมาเนี่ย มันก็เลยต้องระมัดระวังสักหน่อยนึง อย่าคิดว่าพูดคำพูดแบบ ที่เรามองว่าเป็นคำพูดทั่วๆไปนะ มันจะไม่มีปัญหาอะไร หรือมันอาจจะ ไม่กระทบกระทั่งจิตใจของใคร ที่พูดแบบนี้ ก็มุ่งหมายให้หัวหน้าได้เข้าใจเรื่องความเป็นจริงว่า น้องบางคนของท่านเนี่ย อาจจะเป็นคนที่จิตใจแข็งแกร่งเนาะ พูดด้วยคำพูด หนักหน่วงหน่อยก็ไม่มีปัญหา แต่น้องบางคนของท่านเนี่ยมีจิตใจที่ไม่แข็งแกร่งสักเท่าไหร่ เวลาที่พูดคำใดออกไปเนี่ยเขาอาจจะคิดเยอะอาจจะเกิดความวิตกกังวล ยกตัวอย่างเช่น ท่านไปติดตามงานน้อง ท่านก็พูดคำพูดแบบทั่วๆไปนี่แหละ ท่านถามไปว่าทำทันใช่ไหมเนี่ย บางทีเขาคิดเยอะนะ เขาจะคิดเยอะถึงขนาดที่มองว่าท่านมาจี้ ท่านมาตามท่านมาตำหนิติติงอย่างเงี้ยทั้งๆที่เราเองเราก็พูดด้วยคำพูดทั่วไปนะ คำว่าทำทันใช่ไหมเนี่ย มันเป็นคำพูดทั่วไปเลยนะ แต่ บางทีถ้าเรา รู้ และเราเปลี่ยนคำพูดใหม่ ให้เป็นคำพูดที่มันดูแคร์หน่อยโอเคไหมครับ ให้มันรู้สึกถึงความใส่ใจหน่อยของคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย ผมว่ามันก็จะ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกน้องที่จิตใจแข็งแกร่งหรือลูกน้องที่จิตใจไม่แข็งแกร่งก็ตามถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยก็น่าจะดูดีขึ้นเยอะเลยอะ ยกตัวอย่างแทนที่จะพูดว่าทำทันใช่ไหมเนี่ย เราอาจจะคุยอาจจะพูดกับน้องว่า มีอะไรที่จะส่งให้พี่ดูไหม โอเคไหมครับ มันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละเอาจริง พูดแบบทั่วไปพูดว่าทำทันใช่ไหม กับพูดด้วยความรู้สึกแคร์ ลูกน้องอะนะฮะ แคร์ความคิดของเขาแคร์ความรู้สึกของเขาเนี่ย เราก็พูดว่ามีงานไหนที่จะส่งให้พี่ดูได้บ้างไหมผมว่าฟังแล้วดูดีขึ้นนะ ต้องการให้ลูกน้องมีความเคารพเลื่อมใสตัวเอง คำพูด ด้วย ความรู้สึกแคร์ผมคิดว่าเป็น สิ่งที่สำคัญมากนะ ก็เลยอยากจะนำเอาคำพูดที่ที่ควรจะต้องพูดในลักษณะแบบนี้เนาะ ผมเรียกว่าคำพูดดีๆนะแต่ โดยนัยยะแล้วเนี่ยต้องการสะท้อนให้ท่านผู้ฟังทราบว่า มันคือคำพูด ที่แสดงความรู้สึกแคร์ของท่านที่มีต่อลูกน้องเนาะนำมาเป็นตัวอย่างให้ท่านได้ลองนำไปปรับใช้ดูก็แล้วกันนะครับ เวลาเราพูดทั่วๆไปกับน้อง เราถามน้องว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เราลองเปลี่ยนเป็นคำพูดที่ ยกระดับให้มันเป็นคำพูดดีๆขึ้นมากกว่านั้นหน่อย นะครับ อันที่จริงต้องบอกก่อนว่าพูดแบบทั่วไปมันไม่ผิดนะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าจะยกระดับ คำพูดของตัวเองให้มันเป็นคำพูดที่ดีๆขึ้นมากว่านั้นหน่อยนะครับดีขึ้นกว่าหน่อยแสดงถึงความแคร์หน่อย เราอาจจะพูดว่า กังวลใจเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า มาคุยกับพี่ได้นะ อย่างเนี้ยก็โอเคนะ แต่แน่นอนครับ มันอาจจะพูดยากนิดนึงเนาะมันอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนสักหน่อยนึงเราทำได้อยู่แล้วละครับหัวหน้าเนาะ แทนที่เราจะพูดว่า งานอันนี้ยากอยู่นะต้องตั้งใจทำให้ดีนะ ถ้าเราพูดด้วยคำพูดดีๆคำพูดที่ผมเรียกว่าพูดด้วยความรู้สึกแคร์นะครับ เราก็จะบอกว่า มีหลายส่วนหากกังวลใจก็มาปรึกษาพูดคุยกับพี่ มันดีขึ้นเยอะเลยนะ หรืออาจจะพูดว่า มีส่วนไหนที่น่าหนักใจบ้างไหม มาคุยกันได้นะแบบนี้ ผมว่าก็ดูดีขึ้นแล้วนะ เวลาเราอธิบายน้องอธิบายวิธีการทำงานขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือ การสั่งงานของเราก็แล้วแต่ น้องมีคำถามข้อสงสัยเราสังเกตดูเนาะ มีความฉงนอยู่บนใบหน้านะแทนที่เราจะพูดด้วยคำพูดทั่วไปว่า อยากให้อธิบายอะไรไหม เราก็พูดด้วยคำพูดที่ทำให้ทำให้รู้สึกดีเนาะคำพูดดีๆคำพูดที่ แสดงความรู้สึกแคร์เนี่ยคือ มีตรงไหนที่พี่พูดเร็วไปบ้างต้องการให้ทบทวนบอกได้เลยนะ ผมว่าดูดีขึ้นเลยนะ แทนที่เราจะพูดกับน้อง เป็นลักษณะของการตั้งคำถามเนาะว่างานที่ทำน่ะมีเยอะไหมเพราะเรา อาจจะ ดึงน้องมาช่วยงานอะไรบางอย่างกับเราเนาะ ถ้าเราพูด ด้วยคำพูดดีๆคำพูดด้วยความรู้สึกแคร์ เราก็อาจจะพูดว่า จัดลำดับงานที่จะทำก่อนหลังยังไง ก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ และคำพูดคำหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าหัวหน้าจะพูดบ่อยมากเลยขอเป็นคำพูดสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ คือคำพูดแบบทั่วไปที่ว่ามีอะไรให้พี่ช่วยไหมเนี่ยคือคำพูดทั่วไปเลยนะ คำพูดแบบเนี้ยถือว่าโอเคแล้วนะ แต่ถ้าจะ ยกระดับให้เป็นคำพูด ที่ทำให้รู้สึกดีๆขึ้นมาหน่อย คำพูดด้วยความรู้สึกแคร์หน่อย เราจะพูดว่า มีอะไรที่พี่พอช่วยได้บ้างไหม ผมว่า แค่นี้ก็ดูดีขึ้นแล้วนะ ในมุมของลูกน้องเนาะ การพูด ด้วยคำพูดดีๆคำพูดที่ทำให้รู้สึก ได้ว่าหัวหน้าแคร์ลูกน้องเนี่ย ผมว่าเป็นสิ่งที่ผู้ฟังก็รู้สึก สบายใจเนาะ และมันก็เป็นพื้นฐานที่ดีของการสร้างความสัมพันธ์ ในการทำงานระหว่างกันระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องซึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเราใช้เวลาเยอะมาก หลายๆท่านก็จะเปรียบเทียบว่าเราใช้เวลาเยอะกว่าอยู่บ้านด้วยซ้ำไป หัวหน้าอาจจะต้องฝึกฝนสักนิดหนึ่ง ไม่ว่า น้องของเราจะมีความแข็งแกร่งทางใจมากน้อยแค่ไหน แต่ทุกคนล้วนต่างอยากได้ความเอาใจใส่ อยากได้ความแคร์จากหัวหน้าทั้งนั้น ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ